สวัสดีครับ นี่ดูซิว่าผมถืออะไรมานะครับ ตัวนี้ก็คือ VGA card นะครับสำหรับตัว iMac ตัวนี้ ตัวนี้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วโดยใช้เครื่องยกเปลี่ยนเสร็จแล้วทำการประกอบแล้วก็ทำการ test นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง อาการของเครื่องนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ คุณธนดลนะครับที่วางใจเราเอาเครื่องมาให้เราทำการซ่อม แต่รู้สึกว่าคุณธนดลเนี่ยได้ไปที่ร้านอื่นนะครับ ก็ไม่ขอประสงค์ออกนามว่าที่ไหน เขาแจ้งมาว่าเป็นที่เมนบอร์ดเสียจอเสีย แล้วก็รู้สึกว่าจะเสียหลายอย่าง เขาก็เลยไม่ซ่อมนะครับ ก็เลยโทรมาปรึกษากับทางเรานะครับ ทางเราก็ให้นำเครื่องมานะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็ค เราก็ทำการเช็คในส่วนของจออุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราประเมินราคาให้ก่อน แล้วก็สรุปส่วนใหญ่ตัวนี้มีปัญหาที่ในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ อาการเครื่องเนี่ยจะมีเสียงเวลาเปิดเนี่ยจะมีเสียงพางพางพางจะต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็บางทีก็จอขาวเครื่อง restart หลังที่เราได้คุยเบื้องต้นเนี่ยก็สอบถามกับปัญหาเบื้องต้นกับคุณธนดลและสรุปก็เป็นไปตามที่เราสันนิษฐานจริงๆ ก็คือตัวนี้นะครับการ์ดจอการ์ดจอเนี่ยเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รับประกันให้ เก้าสิบ วันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้หลังจากประกอบเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเอาจอนะครับ ขอจอมา test หน่อย มามาดูกันว่ามีแพรอะไรบ้าง แพรที่มีก็ตัวนี้จะเป็นแพรจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพรจอ backlight นะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ติดไว้ก่อน เราจะไม่มาประกอบให้ดูนะครับ มันอาจจะยืดเยื้อแล้วก็จะทำให้วิดีโอเนี่ยน่าเบื่อนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ test จอให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้อาการของเครื่องเนี่ยก็คือจะจอขาวนะครับ ไม่มีโลโก้รูป Apple เลย Reset emmc ไม่ได้ Reset พี แรม ไม่ได้นะครับ จอขาวอย่างเดียว หรือบางทีก็จะมีเสียงพางพางพางไม่ขึ้นแสงใดๆนะครับ ตัวนี้หลังจากที่แก้ไขแล้วก็เข้าหน้าหลักได้ วันรุ่งขึ้นก็สามารถรับได้เลย ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ รับประกันให้ เก้าสิบ วันนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วย อันนี้เป็นแนะนำเรื่องการซ่อมเรื่องการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ร้านเราอยู่เอแบคหัวหมากเส้นหลังราม แล้วก็สาขารังสิตนะครับ ลูกค้าใกล้ที่ไหนก็เชิญที่นั่นได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องของรายละเอียดต่างๆ เรื่องของ คิว ซี เดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เราจะได้มีวิดีโอต่างๆ เพื่อจะให้ลูกค้าได้ดู แล้วก็เป็นช้อยในการซ่อมงานหรือปรึกษาปัญหาต่างๆ โอเค สวัสดีครับ